จังเลย ดูเส้นใหญ่ไม่วางเลย อวดคนนู้น อวดตัวนี้ อวดตัวนี้ นี่แม่ดำ แม่ดำเดี๋ยวก็ทะเลาะกันนี่เล่นด้วยกันแล้วก็ทะเลาะกันนี่สองตัวนี้ ทะเลาะกันดีดี อ่าวางแล้ว วางแล้ว วางแล้ว นี่ เล่นด้วยกันเนี่ยก็ทะเลาะกัน สองแม่นี่ เมื่อเช้าก็ทะเลาะกันนี่สองแม่นี่อือหือเปรี้ยวหายแล้ว
เปรี้ยว
เปรี้ยวหายแล้วครับ พี่หมิวครับ โอ้เส้นใหญ่ยังไม่วาง <laughs> ยังไม่วางของเล่นเลย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะหนูดีขอบคุณค่ะหนูดีก็มากับแม่นะคะ เอาเลือดออก โอ้เดี๋ยวแม่ดูแลให้
เอาใส่รองเท้าแม่ไป
อ้าว พี่เปรี้ยว
ขโมย
พี่เปรี้ยว พี่เปรี้ยวมาเล่น พี่เปรี้ยวกลับมาเล่นกับพี่หมิวเร็ว
อุ้ยขนเงาจังเลยอ่ะ
อืม คนสวยใช่ไหม
น้องเป็นแผล
หยอดเห็บหมัดแล้ว น้องน้องหยอดยาเห็บหมัดสองหลายวันแล้ว อาบน้ำแล้ว โอ้ยเส้นใหญ่ยังบ่ยังบ่เซาอยู่ <laughs> โอ้ยจะเป็นเพิ่นคักเนาะโอ้ยค่ะความน่ารักของน้องหมาค่ะ นี่นะไม่อดไม่รักก็ไม่ได้นะคะน่ารักมากเลย ตัวเหมือนกันเด๊ะเลยนะคะ คู่นี้แล้วก็แฝด ดูดีๆมีแต่หูตกกับหูตั้งอะนะมีหน้าที่ไม่เหมือนกัน โอ้มาหาพี่หมิวสปาให้ โอ้น้ำเปรี้ยวมาหาพี่หมิวสปาให้ พี่หมิวทำสปาให้ผมหน่อยครับนวดให้ผมหน่อยครับ โอ้โหยังอีก ยังอีกยังคาบอีกอืม อืม อืม เปรี้ยวก็ชอบพี่หมิวนะคะพี่หมิวพี่พี่เสือ เกาให้ อืม นะ <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณที่รับชมค่ะช่อง YouTube แม่นมเปรี้ยวน่ารักค่ะ นมเปรี้ยวน่ารักจริงๆนะคะ ขอบคุณเด้อค่ะเรื่องเลือกตั้งดูน่าจะไปเบิ่งอีกทีนึงแอดแม่กันขอบคุณค่ะ สวัสดีแอดแม่กันนะคะสวัสดียามค่ำค่ะพาเส้นใหญ่มาบ้าน คาบของข้างทางมาด้วย อืมนมเปรี้ยวก็เล่นกับพี่หมิว พี่หมิวสปาให้นมเปรี้ยวอีกแล้วทักทายทุกคนค่ะอืม ลองดู นมเปรี้ยว <laughs> นมเปรี้ยวเข้าสปาอีกแล้วครับ
ไม่ใช่ว่ายายหลงทางแล้วเหรอ <laughs> ยายไปสองรอบแล้วไปหลงสองรอบเลยนะ
เปรี้ยวเข้าสปาอีกแล้วครับแม่กัน หนูนาเลือกตั้งที่ไหนหนูนาก็กะว่าจะไปเลือกตั้งที่กรุงเทพนะคะโทรจองตั๋วแล้ว แต่เดี๋ยวจะดูอีกทีนึงว่าเลือกตั้งล่วงหน้าได้ไหมนะคะ แถวนี้ได้ไหม คุยวันนี้ก็คุยกับดีเดย์นะคะ กับดีเดย์เนาะแม่น้องมุกตาแล้วว่าให้เกลือข้าวน้องหมาให้แน่ว่าสัน โอ้โหคุณชายนมเปรี้ยวนะคะดู ให้พี่มิวให้พี่มิวทำสปาให้ เป็นขบวนเลยนะคะ มาเป็นขบวนเลยแม่ลูก อืมลายเสือเหมือนกัน
เส้นใหญ่ไม่เอาเส้นอ่ะ
เส้น ไอ้เส้นมันซุกซน เส้นอย่าซุกซนนะ
โอ้ย
งับก็งับ อือหืองับก็งับไอ้เส้นนอนทั้งวัน อือหือไอ้เส้นมันนอนทั้งวันไอ้จับ ไอ้จับก็ไปเรียกเส้น
ไอ้อย่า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 เส้นใหญ่ไหม
เอาเอาจับก็ไปเรียกเส้น มาเส้นก็ไม่มา จับก็เลยมาตัวเดียว อืมนี่ ไปไปเล่นกันไปลูกไป ไปเล่นกัน อ่า พี่เปี้ยจะเข้าสปาต่อ <laughs> คุณชายนมเปรี้ยว เลือกตั้งล่วงหน้า เขาตั้งไว้ไปแล้วจ้า เขาต้องไปแจ้ง ล่วงหน้า ต้องไปแจ้งล่วงหน้า ต้องไปแจ้งล่วงหน้า ไปแจ้งที่ไหนเนาะแม่กัน ไปแจ้งล่วงหน้า
เส้นใหญ่
หมดเวลาแล้ว อ๋อ หมดเวลาแล้วบอกค่ะ
ออกไปเลยออกไปออกไป
ก๋วยจั๊บเส้นใหญ่ไม่ลาย
ไป
หยุดได้เลยค่ะเห็บหมัดสงสารอ๋อ
หนีก่อน
โอเคค่ะโอเคค่ะน้องฟ้า
หนีก่อนหนีก่อน
นี่ก๋วยจั๊บนะคะ จับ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 อืม ก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บเส้นใหญ่ไม่ลายนะคะลายเหมือนกันเดะเลย
เส้นใหญ่ไม่เอา
เส้นใหญ่ไม่ซึ้งซื่อสินี่ฮะเป็นอย่างก็ซึ้งซื่อแต่ลูก อ่อนอัว ซึ้งซื่ออ่อนอัว ซึ้งซื่อกับหมุดคน ดูพี่เปรี้ยวเขาเรียบร้อยหน่อยเห็นไหมพี่เปรี้ยวนั่นนั่นน่ะพี่เปรี้ยวรำคาญเลยเห็นปะ
ตอนแรกหนูว่าจะลงจะขึ้น
<laughs> พี่เปรี้ยวรำคาญแล้ว
ว่าทรายเต็ม
อ่อนอัวอะไร
เลยพายายเลย
อ่อนอัวพี่เปรี้ยวอะไรพี่เปรี้ยวไม่ได้เข้าสปาเลยไหมไม่ให้เข้าสปาให้ เป็นยังหนูดี เป็นยังลูกละ
จริง
ดีหนูดีก็มาค่ะพี่ฟ้า หนูดีหัวเป็นแผล
เจ็บแต่น่า
นี่ยังไม่ได้หยดยาให้ยังไม่ได้หยอดยาให้
หนูเห็น
เสียงจนฟอนนอนนี่ ขอบคุณครับน้องเปรี้ยวขอบคุณนะครับ